การตอบรับที่ดีนะครับ วันนี้เรามายื่นหนังสือให้ท่านอธิการ ในฐานะท่านเป็นประธานมูลนิธินะครับ ซึ่งเป็นมีสถานะเป็นเจ้าของโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ นะครับ ซึ่งมีท่านรองอธิการมาเป็นผู้รับหนังสือ แล้วก็ท่านรับปากว่าจะนำปัญหาดังกล่าวนี้ไปพูดคุย ซึ่งผมก็เชื่อเหมือนกันนะครับ ว่าปัญหาจริงๆมันมันพูดคุยกันได้ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านรองอธิการด้วยนะครับ ข้อเรียกร้องของเรานะครับ หนึ่งก็คือต้องมีการลบโพสต์ดังกล่าว สองก็คือต้องมีการโพสต์กล่าวขอโทษในข้อความที่เป็นเท็จนะครับ สามก็คือเรื่องของการ เรียกร้องให้ ให้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ตอนนี้สถานะของคุณครูหญิงก็คือถูกให้ออกจากโรงเรียนนะครับ เนื่องจากมีการกระทำที่ผิดวินัยร้ายแรง ซึ่งเป็นข้อกล่าวกล่าวหาของของฝั่งโรงเรียนนะครับ เราต้องการให้เปลี่ยนแปลง คำสั่งดังกล่าวให้กลายเป็นลาออกโดยสมัครใจนะครับ แล้วก็มีการเรียกร้องค่าเสียหายในทางละเมิดไปด้วยครับหายเสียชื่อเสียงนะครับ เพราะว่า โดยปกติวิสัยแล้วข้อความที่มีการประกาศว่าพ้นสภาพเนี่ย โดยทั่วไปโดยเอกชนแล้วเนี่ยเราสามารถมองและสื่อได้เลยว่ามีการกระทำความผิด จะยักยอกทรัพย์จะอะไรก็แล้วแต่เราจะเห็นนี้เป็นเป็นประจำ ดังนั้นการลงข้อความดังกล่าว รวมถึงมีรูปคุณครูหญิงเนี่ยก็คือเป็นการสื่อให้เห็นว่ามีการกระทำความผิด นะครับ เพราะว่าชื่อเสียงที่เราเสียไปจากการทำละเมิดตรงนี้เราก็เรียกค่าเสียหายไปด้วยนะครับ ส่วนราย
ก็รู้สึกตกใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ มันทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าจาก จากหลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่าพออ่าน อ่านแค่ประกาศของโรงเรียนเนี่ย คิดว่าเราทำผิดร้ายแรง หรือว่าเราไปทำอะไรที่ทารุณกรรมเด็กไหม ฉ้อโกงหรือเปล่า มันทำให้สังคมเนี่ยเห็นปุ๊บแล้วเกิดคำถามสิ่งที่ไม่ดีกับเรา แล้วตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมถึงแบบเป็นสิบกว่าวันแล้วที่เราออกมาแล้วอยู่ๆถึงมาโพสต์ เราก็เลยอยากทราบถึงเจตนาตรงนั้นมากกว่าว่าทางโรงเรียนโพสต์ไปเพื่ออะไร แล้วกลายเป็นว่าเราเป็นกรณีแรกตั้งแต่ที่โรงเรียนเปิดมาค่ะ เราก็เลยอยากทราบว่าแล้วคือนั่นนะคะแค่เจตนาของโรงเรียน
แต่ตรงนี้ในส่วนตัวของเราที่การลาออกของเราเรายืนยันไหมครับว่าเราไม่ได้ทำผิดระเบียบของโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งผมขอเพิ่มเติมประเด็นนิดนึงซึ่งจริงๆเนี่ย
แทนด้วยสิ่งเหล่านี้หรือ สิ่งเหล่านี้หรือเสียหายไหม ในภาพที่ออกมาเสียหายไหม ในภาพที่สื่อมวลชนนำไป ออกข่าวเสียหายไหมแต่ผมชื่นชมสรยุทธ์นะในการที่นำเสนอข่าวสรยุทธ์ไม่ออกชื่อโรงเรียนสรยุทธ์ให้เกียรติโรงเรียนแต่สรยุทธ์บอกว่า ขนาดไอ้ที่ฆ่าครูฆ่านักเรียนตายครูไปข่มขืนเด็กโรงเรียนไหนบ้างที่มีโพสต์ประจาน แต่ว่าคุณไปดูในโพสต์ ความเสื่อมเสียของโรงเรียนมันเกิดจากใคร มันเกิดจากใคร หญิงไม่ได้เสื่อมเสียนะ จากที่โพสต์ เป็นการโพสต์ชื่นชม เป็นการโพสต์แสดงความยินดี แต่โรงเรียนได้อะไร ถามว่าโรงเรียนได้อะไร คุณไปอ่านโพสต์ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โพสต์ โรงเรียนได้อะไร ถามว่าโรงเรียน